สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินกันไหมเอ่ย สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ผมมีเวลาในการมาบรรยายให้ความรู้นะครับ ระยะเวลาอาจจะไม่นานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายโมงผมต้องไปเรียนต่อนะครับ ก็ตั้งใจมาส่งการบ้านผู้กองเบนซ์นะครับ วันนี้เป็นคลิปที่ สามสิบเก้า นะครับ เอ่อ เรื่อง เรื่องที่ผมจะมาให้ข้อมูลและมาให้ความรู้นะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าเคสนี้มี มีเรื่องของ เอ่อ คิดสั้นด้วยนะครับ ก็เป็น เป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลสำหรับทุกคนนะครับที่ แป๊บนะครับ เป็นข้อมูลหวังว่าคงเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของศาสตร์พลังตัวเลขนะครับ เพราะว่ากลุ่มเลขนะครับ กลุ่มเลขนี้นะครับ มีเรื่องใช้จ่ายนะครับ ใช้จ่ายมือเติบนะครับ อารมณ์รุนแรงนะครับ โลกส่วนตัวสูงนะครับ ชอบเก็บตัวแล้วก็อมทุกข์นะครับ แล้วก็หูเบาด้วยนะครับ เบอร์ เบอร์แบบนี้นะครับ ทำไมถึงหูเบา ทำไมใช้จ่ายมือเติบนะครับ ก็ลองดูบุคลิกของเลข แปดศูนย์ ที่อยู่ท้ายนะครับ ถ้าเลขแบบนี้นะครับ ไปอยู่ในตำแหน่งท้ายสำหรับเบอร์ใครก็แล้วแต่นะครับ ก็จะให้ดีเทลนะครับ ในเรื่องของใจใหญ่มือเติบนะครับ ชอบ ชอบที่จะ เอ่อ ชอบที่จะใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เป็นเลขที่ไม่ค่อยส่งเสริมในเรื่องของการเงิน แต่เบอร์นี้ผมไม่ได้บอกเจ้าของเขานะครับ ว่าผมจะเอามาวิเคราะห์ วิเคราะห์ให้ ให้ทุกคนได้เป็นวิทยาทานกัน แต่ว่ายืนยันว่าเจ้าตัวนะครับ เอา เอาเบอร์นี้มาให้ผม แล้วก็เราก็ได้คุยกันและเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับ ผมว่าเจ้าตัวก็คงยินดีที่จะเอาข้อมูลนี้เผยแพร่ให้กับทุกคนนะครับ ก็เบอร์นี้นะครับ มีเรื่องนะครับ วาจาคำพูดนะครับ คำพูดคำจานะครับ คำพูดคำจา มีหลักการมีเหตุมีผลนะครับ วาจาได้รับความน่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็เรื่องของหัวไวนะครับ หนังเหนียวแคล้วคลาดนะครับ เส้นแรง มีอำนาจมีบารมีคุมคนได้นะครับ มีเรื่องของผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตานะครับ เจรจาดีนะครับ มีไหวพริบมีปฏิทาน มีปฏิภาณนะครับ แต่ปัญหาของเบอร์นี้นะครับ คือทำไมใช้แล้วถึงคิดสั้น นะครับ แปด ศูนย์ คือเรื่องของหูเบาอารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงนะครับ ศูนย์ลงท้ายก็ให้เรื่องของการเงินที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ด้วย และยังมีเรื่องของ โลก การเก็บงำความรู้สึกนะครับ การเงินก็เก็บไม่อยู่ นะครับ เก็บความรู้สึกด้วย เก็บเงินไม่อยู่ด้วย หูเบาด้วย เครียดด้วย อารมณ์รุนแรงด้วยนะครับ เจ้าของเบอร์นี้นะครับ เป็นวิศวกรนะครับ เขียนแบบบวกนะครับ บวก บวกเขียนแบบบ้านนะครับ ชีวิตเขานะครับ เรา เราได้เจอกัน เพราะว่าผมไปเห็นพี่เขาโพสต์อะไรที่ลบๆนะครับ แล้วก็ผมก็เข้าไปทักนะครับ เพราะว่า ไม่อยากเห็นใครฆ่าตัวตายนะครับ ไม่อยากเห็นใครฆ่าตัวตาย แล้วก็เข้าไปให้ข้อมูลพี่เขา ว่า ถ้าเราฆ่าตัวตายหนึ่งครั้งอีกห้าร้อยปี ห้าร้อยชาติ เราก็จะวนลูปอยู่อย่างนั้น บางดวงจิตนะครับ ที่สะพานที่ไหนไม่ ไม่แน่ใจนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ช่วงฟองสบู่แตกนะครับ วิกฤตฟองสบู่ แต่งชุดเป็นนักธุรกิจนะครับ เสื้อเชิ้ตอย่างดีนะครับ ผมหวังว่าบุญนี้ก็คงถึงเขาที่ผมเอา เอาเคสของเขามาให้ มาให้ชมกัน ให้ได้ ให้ได้ฟังกัน ไม่ใช่เจ้าของเบอร์นี้นะครับ อันนี้เป็นเมื่อของปี สี่เจ็ด นะครับ สี่เจ็ด เอ๊ะ ไม่ใช่ สี่เจ็ด สิ ช่วงวิกฤตฟองสบู่แตกมันช่วง สี่ศูนย์ ใช่ไหมครับ สี่ศูนย์ สามเก้าสี่ศูนย์ นะครับ เอ่อ เขาได้โดดน้ำฆ่าตัวตายที่สะพานแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ อาจารย์เรนนี่กับรายการช่องส่องผี ไปเจอเข้าโดยบังเอิญนะครับ ผ่านมาแล้วเป็น สิบยี่สิบ ปีนะครับ ยี่สิบ กว่าปี เชื่อไหมครับว่าวิญญาณดวงนั้น ดวงวิญญาณดวงนั้นที่ฆ่าตัวตายนะครับ ก็ยังทำการ ทำการฆ่าตัวตายอยู่แบบนั้นเหมือนเดิม โดดน้ำ โวยวาย ฟูมฟาย แล้วก็ฆ่าตัวตาย วนอยู่อย่างนั้นนะครับ ผมก็ด้วยความหวังดีครับ เผือกครับ เผือก เผือกเข้าไปถาม เผือกเข้าไปคุยกับพี่เขานะครับ เผือกเข้าไปคุยกับพี่เขา แล้วก็บอกพี่เขาว่า เอ่อ ถ้าพี่ทำ ถ้าพี่ทำการฆ่าตัวตายนะครับ อีกสิบปี อีกสิบชาติ พี่ก็จะใช้ชีวิตอยู่แบบ อ่า พี่ก็จะมีวิญญาณของพี่นะครับ ก็จะเป็นอยู่แบบนี้ ลูปอยู่แบบนี้ ไม่จบไม่สิ้น แล้วก็ได้คุยกัน แล้วก็ได้ดึงพี่เขานะครับ ไปอยู่ใน Facebook ช่องส่องผีนะครับ ในกลุ่มของช่องส่องผี และหลังจากนั้นเราก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน มีอะไรเราก็แชร์ลิงก์กัน แนะนำกัน ให้ความรู้กัน ให้กำลังใจกันและกัน นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้อง ต้องไปให้อะไรของ เราไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเสียทองหรอกนะครับ สำหรับบางคนเขาไม่ได้ต้องการเงิน เขาไม่ได้ต้องการทอง เขาต้องการแค่กำลังใจ ในช่วงที่เขา เหนื่อยหน่ายกับชีวิต สิ่งแรกก็คือความหวังดี ความหวังดีนั้นจะช่วยเขาได้ เพราะเขาอยู่ในช่วงภาวะของความอ่อนแอ ยิ่งเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ ยิ่งภาวะโรคภัยพิบัติเป็นแบบนี้นะครับ ให้อะไรไม่ได้ก็ให้กำลังใจกัน เราช่วยอะไรเขาไม่ได้ เราก็ช่วยให้กำลังใจเขานะครับ ก็เป็นเคสที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีเรื่องของวาจาเข้าหาผู้ใหญ่ได้ดี แต่ไม่มีเลขเงิน ไม่มีเลขเงินเข้า ไม่มีเลขเงินเข้านะครับ มีแต่เลขเงินออก มีแต่เลข อ่า พี่ธัน พี่ธัญญา พนมกิจนะครับ อ่า บอกข้อมูลผมด้วยนะครับว่าพี่ใช้เบอร์มากี่ปี พี่ทำงานอะไร มีครอบครัวหรือยังนะครับ ได้ครับ ส่งเบอร์มาได้เลยครับ ผมมีเวลาถึงเที่ยงนิดๆนะครับ เดี๋ยวพอบ่ายโมงผมก็ต้องไปเรียนต่อนะครับ นี่ตั้งใจมาส่งการบ้านให้ผู้กองเบ้นนะครับ แต่ใครจะให้ผมวิเคราะห์เบอร์ก็ยินดีนะครับ การวิเคราะห์เบอร์นะครับของผม ผมไม่ได้วิเคราะห์แบบผลรวมนะครับ ผมไม่ได้ดูเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะครับ ผมจะดูแค่ความเหมาะสมในเรื่องของงานการนะครับ ในเรื่องของงานการและครอบครัวนะครับ ผมจะบอกถึงความเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับ ให้ผมไปนั่ง ให้ผมไปทำนายเบอร์ว่าใช้เบอร์นี้ในช่วงระยะเวลานั้น อีกสามเดือนจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ผมไม่ใช่แนวนั้นนะครับผม ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะครับ เอาแค่ใช้เบอร์นี้มีผลยังไง ใช้เบอร์นี้จะทำให้เราดีขึ้นหรือส่งเสริมเรานะครับ เอาข้อมูลแบบนั้นกันดีกว่าเนาะ <coughs> มา ก็ของพี่เขานะครับ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้พี่เขานะครับว่า ผมเอาเบอร์พี่เขาแอบเอาเบอร์พี่เขามา <laughs> มาวิเคราะห์เพื่อเป็นข้อมูลให้กับทุกคนได้เป็นสาระประโยชน์ต่อกันนะครับสี่ห้าสี่สี่เก้าแปดศูนย์ส่งมาเลยครับ ขอข้อมูลด้วยนะ มา ถึงจะมีเวลาไม่นานแต่ก็ตั้งใจครับ ห้านาทีก็ไม่เสีย ก็ห้านาทีก็ไม่เสียดายครับ เพราะว่าผมพยายามให้ความรู้แบบเท่าที่ผมจะให้ได้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับ มีค่าใช้จ่ายไหมคะ อ่า มีครับ พี่ก็ไปทำบุญของพี่ครับผมทำบุญพี่จะทำทานก็ได้ทำบุญก็ได้ พี่ไปทำเอาเองนะครับ พี่ก็ต้องไปไถ่ชีวิตปลาแล้วก็ไปปล่อยปลา ไป ร่วม เอ่อเสียทรัพย์เสียทรัพย์เพื่อไป เอ่อร่วมบุญกับวัดอะไรอย่างเงี้ยมีค่าใช้จ่ายครับบอกเลยว่ามีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ใช่ครับ เพราะว่าผมพูดไปแล้วไม่แชร์ผมไม่วิเคราะห์ให้นี่เราก็แลกเปลี่ยนกันแล้วครับ แล้วก็เบอร์ของพี่เกษราสิงโตแก้วนะครับเกษยานะครับสิงโตแก้ว ศูนย์เก้าแปดไม่มีผลนะครับพี่ที่มีผลต่อพี่นะครับเลขสองห้านะครับ สองห้าพี่จะเป็นนารีอุปถัมภ์เสียเปรียบผู้ชายเป็นเบี้ยล่างผู้ชาย คำว่าเบี้ยล่างผู้ชาย นารีอุปถัมภ์นะครับ ไม่จำเป็นนะครับไม่ สักครู่นะครับ คำว่าเบี้ยล่างผู้ชายนะครับเราไม่จำเป็นต้องเป็น ไม่จำเป็นต้องเป็นสามีอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นพ่ออาจจะเป็นแม่นะครับอาจจะเป็นหลานนะครับอาจจะเป็นแมวตัวผู้นะครับ ซึ่ง ซึ่งที่เป็นเพศชายอ่ะเราจะเสียเปรียบเขาหมดเลย เราต้องอุปถัมภ์เขาหมดเลย นะครับแล้วก็เบอร์พี่ธัญญานะครับ ศูนย์แปดหนึ่งไม่มีผลนะครับค่อนข้างจะอารมณ์รุนแรงเอ๊ะคุณคุณเบอร์จังพี่อ๋อ ผมจะบอกว่าเมื่อสองวันก่อนนะครับ เมื่อสองวันก่อนมีเลขเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสองแปดแปดมาวิเคราะห์เบอร์กับผม นะครับซึ่งมันก็คล้ายกับเบอร์พี่มากนะครับหนึ่งนะครับแปดแปดนี่มุทะลุนะครับ ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์เนาะ แล้วก็แปดสี่นี่ระวังเรื่องของหมากัดกัดหมานะครับคำพูดคำจา <coughs> เราพูดดีใครพูดดีกับเราเราก็พูดดีด้วยแต่ถ้าเรา แต่ถ้าเรา เออแต่ถ้าเขาพูดไม่ดีกับพี่นะครับพี่ก็จะจัดเต็มใส่เขาเหมือนกันนะครับสี่แปดแปดสี่ระวังเรื่องของการโดนโกงโดนหักหลังนะครับในเรื่องของเอกสาร นะครับ แล้วก็แปดแปดลงท้ายก็ระวังเรื่องของการเงิน การเงินรั่วนะครับ มีเลขเก้าสองแปดเป็นเลขของเงินก้อนโตนะครับสี่เก้าหัวดีหัวไวนะครับถ้าพี่ทำงานการรับราชการนะครับพี่ควรจะมีเลข สามห้าหนึ่งห้านะครับในตำแหน่งเจ็ดตัวท้ายนะ สามห้าเปิดหน้าก็ดูนะครับสามหน้าสามห้าลงท้ายก็ให้รายละเอียดที่ดีขึ้นแต่ทั้งนี้นะครับต้องดูบริบทของ ของเลขทั้งเจ็ดตัวนะครับควรจะมีเลขเก้าสองมาด้วยเก้าสองสี่ สี่สองเก้า นะครับหรือไม่ก็กลุ่มเลขที่ เป็นจุดเด่นเดิมนะครับก็คือเลขสี่เก้าพวกนี้ก็มีเรื่องของ <coughs> ขอโทษนะครับหัวไวนะครับ หัวไวเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับ ธุรกิจออนไลน์นะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับอาจจะชอบสวดมนต์นะครับ นี่คือกลุ่มเลขเดิม เก้าสองสองเก้า ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของวาจา วาจาดี มีคำพูดเรื่องของ วาทศิลป์นะครับ เกี่ยวข้องกับศิลปินศิลปะ ร้องรำทำเพลง ความคิดสร้างสรรค์ นี่คือกลุ่มเลขดี นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ข้อมูลที่ให้ไปคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ทางที่ดีนะครับ ถ้ามีอะไรอยากจะรู้รายละเอียดลึกอะไรก็ เดี๋ยวก็ inbox มาหาผมได้นะครับ แต่ว่าถ้าผมตอบช้ายังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้จับหลายอย่างทำหลายอย่างมากนะครับ ทำสารพัดเลยตอนนี้นะครับ ก็จะพยายามเอาข้อมูลที่ดีมาให้เพื่อนๆนะครับ ให้สำหรับทุกคนที่ ที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับ แล้วก็เบอร์วิศวกรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในทีมงานอยู่ในช่องส่องผีเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นไม่คิด ไม่คิดสั้นอีกต่อไปนะครับ ส่วนเบอร์นะครับ บอกบอกพี่เขาไปแล้วว่า มันมีส่วนนะครับ ทางที่ดีก็ เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนมันปั๊บแรงดึงดูดเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยน จิตเปลี่ยนจิตเริ่มจากจิตก่อนจิตเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยน กายกรรมเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนนะครับชีวิตก็เปลี่ยนแค่นั้นเอง เริ่มจากการเปลี่ยนแรงดึงดูดที่มันมีผลต่อสมองเราก่อน พอเราเปลี่ยนคลื่นความถี่ที่มีผลต่อสมองเราได้นะครับ mindset เราก็จะเปลี่ยนไปด้วย วันนี้วิชาการนะครับใช้คำว่า mindset ซึ่งคำว่า mindset เนี่ย มันคือหลักคิด หลักคิดที่ดีหลักคิดที่ไม่ดี หลักคิดถ้าคิดบวกชีวิตเดินหน้าครับถ้าคิดลบชีวิตก็มีแต่ต่ำลงต่ำลง นะครับ ทุกๆท่านครูบาอาจารย์ทุกท่านก็บอกให้เราคิดดีพูดดีปฏิบัติดี แต่บางคนใช้เลขที่มันเป็นเลข เลขดึงดูดนะครับเลขที่ ไม่ทำให้ชีวิตคิดบวกนะครับอย่างเช่นพวกศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับสี่แปดเออขอโทษนะครับมีเรื่องมีเบอร์ของพี่ธัญญาด้วย อ่าสี่แปดนะครับสี่สาม สามเจ็ดอ่าสามแปดพวกเนี้ย แล้วก็มีเลขพวก ที่มันต้องปะทะนะครับก็คือเลข ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่อะไรพวกเนี้ยอ่าพวกนี้มันศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์จับคู่อะไรก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับแต่แล้วแต่บางตำรานะครับตำราที่ผมไปเรียนมา ศูนย์คือมนุษย์ยูดึงดูดในเรื่องของการเก็บงำความรู้สึกเชื้อโรคโรคภัยไข้เจ็บที่หาสาเหตุไม่ได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ส่งเสริมกันไปนะครับ ของพี่ของพี่ธัญญานะครับ ถ้า ถ้าพี่สนใจ อ๋อขอโทษนะครับ ถ้าพี่คิดจะเปลี่ยนนะครับ inbox มาเลย เดี๋ยวผมจะช่วยแนะนำนะครับ ถึงพี่ไม่เปลี่ยนกับผมก็ไม่เป็นไรครับ แต่อย่างน้อยๆ ผมได้ใช้ความรู้ของผมเต็มที่ ในการให้ความรู้แล้วก็ถ้าพี่อยากจะไปหาเองก็ยินดีครับ เป็นเกียรติครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ให้ได้แนวทางที่ดีแล้วก็ คนที่เข้ามารับชมนะครับ ผมแนะนำว่าในการเปลี่ยนเบอร์แต่ละครั้งนะครับ มีระยะเวลานะครับ หก เดือนขั้นต่ำ บางรายอาจจะเร็วกว่า แต่เราตีให้เป็น standard ก็คือ เป็นช่วงเวลาที่เบอร์มันนิ่ง แล้วก็จูนกับเราได้เต็มที่นะครับ ร่างกายคนเราเปรียบเสมือนแบตเตอรี่ นะครับอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับ ร่างกายคนเราเปรียบเสมือนแผงโซลาร์เซลล์ นะ แผงโซลาร์เซลล์จะทำงานดีหรือไม่ดี มันก็อยู่ที่แสงพระอาทิตย์จริงไหมครับ ถ้า พระอาทิตย์พระอาทิตย์ส่องแสงแรง โซลาร์เซลล์ก็ทำงานได้ดี และก็จ่ายไฟไปยังแบตเตอรี่ได้ดี แต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เมื่อโดนความร้อนเข้ามากๆ มันก็เก็บความร้อนเหมือนกัน นี่แหละครับ เจอความเย็นมากๆ มันก็เก็บความเย็นเหมือนกัน นั่นแหละครับร่างกายของเรา แล้วก็ส่วนของแบตเตอรี่ก็เหมือนกับสมอง จริงไหมครับ สมองของเราเมื่อได้รับ รับการถ่ายโอนพลังงานที่ดี สมองของเราก็ทำงานดีขึ้น ใช่ไหมครับ เราก็มองมองกันตามวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ โอเค วันนี้ก็ ส่งการบ้านผู้กองเบ้นนะครับ คลิปที่ สามสิบเก้า นะครับ เป็นเรื่องของพลังดึงดูดที่ให้เรื่องของ <coughs> คิดลบ คิดสั้นฆ่าตัวตาย หูเบา มือเติบ คำพูดคำจาน่าเชื่อถือ ช่างเจรจาพาที หัวไว มีอำนาจบารมี หนังเหนียวแคล้วคลาด เส้นแรง เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ นี่คือความหมายของเบอร์นี้ และมีเรื่องของหูเบา เก็บงำความรู้สึก อมทุกข์ อารมณ์รุนแรง มือเติบ นี่คือความหมายของเลข สี่ห้าสี่สี่เก้าแปดศูนย์ ย้ำโปรดฟังอีกครั้ง สี่ห้าสี่สี่เก้าแปดศูนย์ ก็ วันนี้ส่งการบ้านผู้กองเบนซ์ คลิปที่ สามสิบเก้า ครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคนที่ได้รับความรู้ตรงนี้ไปจะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อย สำหรับผมก็ส่งการบ้านแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับ ให้ทายว่าเอาเบอร์ใครให้สุ่มนะครับ ผมจะสุ่มเอาเบอร์ใครมาเพื่อเป็นวิทยาทานให้กันนะครับ บ๊ายบาย